ถุงเดียว อาหารปลายี่สิบบาท อ่า อยู่ใกล้มากนะ นี่
ให้เลยป่ะ
เดี๋ยวดู
ทีละหน่อย
ขึ้นไปข้างบนลูก ทางนี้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  มาดูทางนี้ นี่ อ่ามีนาให้อาหารปลาลูก
ให้ตรงนี้เหรอตรงนี้แหละ
นี่แน่ อ่ามีนาให้อาหารปลา
นี่อาหารร้อนๆเลยอ่ะ
ค่อยๆให้ทีละหน่อยลูก เออมาแล้ว อ๋อเห็นไหม
มาแล้วเนี่ยปลาเสือตอนี่
ฮะ ยืนเนี่ยยืนข้างบนนี่ลูก
อุ้ย
แม่เดี๋ยวแม่จับไปด้วย
นี่เออ
ยืนข้างบนเออจับไว้
อุ้ยนี่ไงจระเข้
เออนี่ไอ้เข้มาแล้วนี่ อ่า มีเข้ด้วย
อาปากจะงับ
อ่า ค่อยๆดิค่อยๆโยนกลางๆนั่นน่ะ
ค่อยๆกลาง
กลางๆนั่นลูก
สองสาม
เออ
เออนี่ปลาเสือตอเต็มเลย
เดี๋ยวจระเข้มาด้วย
เออ
ให้ปลา
ให้ปลาแต่จระเข้มา
อืม ค่อยให้ทีละ เออ
โอ้
อืม นี่ดิจระเข้ ให้อาหารปลาจระเข้โผล่มาเลยอะ
โผล่มาเต็มเลยอ่ะ
<laughs>
นู่นโอ้
อุ้ยจระเข้มันว่ายตาม
ให้อาหารปลาแต่จระเข้โผล่มาเลย
เขาจะมากินปลาเนี่ย
ไปกินปลา
นู่น
อืม
ปลาสวาย
อยู่บ่อนี้อิ่มเลยนะมีปลาให้กิน
มันมีปลากระโดดเมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้เห็นปลากระโดดแม่มองเห็นปะ
กันลูก ปลาสวายตัวใหญ่
หนูเห็นตัวเป็นปลาเล็กๆกระโดด
อืม
ร้อนๆ
อืมฝั่งนี้โยนไป ไกลๆหน่อยเออ
โอ้
อือ
ที่สุด
เดี๋ยวเคจะโผล่ฝั่งนี้มั้ย
ปลาสวายมา
นี่สวายอยู่ฝั่งนี้เยอะเลย นี่สวายเผือกนู้นเนี่ยโยนนู้น แม่โยนนี่ เออนู่นนู่นสวายเผือกอะ นู่นอีกตัวนึง โยนเออตรงโน้นตรงกลาง เดี๋ยวล่วงลงไปนะ
นำลงไปแล้ว
หน่วยเคมาแล้วน่ะ
ว้ายเคมาอีกแล้ว
อ้าว
อ้าว
เคมาฝั่งนี้แล้ว
เคตามมาฝั่งนี้แทน
เคมาแล้ว
ไปฝั่งไหนตามมาฝั่ง
ให้อาหารปลาจระเข้ นะ เขาให้ปลาไม่ใช่ให้อาหารไอ้เค
อืมว่ายมาโชว์ตัว
อืมว่ายมาโชว์เลย นักแสดง เออ
แล้ว
ให้อาหารปลาเจอจระเข้ หมดแล้ว
สงสัยตรงที่ให้อาหารปลาปลากระโดดมาเยอะปลาเลย
นู่น นู่นนู่น จะกินตัวใหญ่บ้างนะเอ้ย ว่าไงแม่สาวน้อย
ตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่อืม ให้อาหารปลาแต่เจอจระเข้
หางมันสะบัดด้วย
ให้อาหารปลาแต่เจอจระเข้ นนจะกินปลาใหญ่แล้ว
ยังยัง
เขาไม่กินแล้วมั้งอิ่มแล้ว
ว่ายมาโชว์ตัว
อิ่มแล้วมานี่ลูก นกตรงนี้ไอ้เข้มันอิ่มแล้ว อืม อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว